ไทยมาร์ท แอร์ลดให้ยับ ดับทุกองศา ไทยมาร์ทรวมสุดยอดเครื่องปรับอากาศแบรนด์ดัง เย็นฉ่ำติดเทอร์โบเร็วทันใจ อินเวอร์เตอร์ประหยัดไฟเบอร์ 5 สูงสุด 5 ดาว ฟอกอากาศสะอาดสดชื่นชุ่มปอด ด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ล้ำสมัย เย็นสบายทุกองศา ทนทานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ซื้อแอร์ทุกรุ่นทั้งร้านที่ไทยมาร์ทผ่อน 0% ซื้อแอร์ฉลากเบอร์ 5 รับฟรี เครื่องปั่นผลไม้ Hanabishi ซื้อแอร์ที่ไทยมาร์ทแถมฟรี พัดลมตั้งโต๊ะ LED TV 32 นิ้ว ยังไม่หมดนะ เพียงติดแอร์กับไทยมาร์ทลุ้นรับจักรยานไฟฟ้า 25 คัน พัดลมตั้งโต๊ะ 100 ตัว ติดตั้งไวภายใน 24 ชั่วโมง แถมฟรีรางครอบท่อ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้ ย้ำ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น ที่ไทยมาร์ท ไทยมาร์ทพิษณุโลก 055 378 666 ไทยมาร์ทอุตรดิตถ์ 055 403 924 Line @ไทยมาร์ท Facebook ไทยมาร์ท www.thaimartonline.com